อันเป็นสมบัติแห่งสัตว์โลกทั้งหลาย กายซ้อนซ้ำซากจำเจเป็นวัฏฏะ กรรมอันใดทำแล้วไม่เดือดร้อนในภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมดี เป็นกรรมที่สัพพบุรุษ ชื่นชมยกย่อง กรรมอันใดทำแล้วเดือดร้อนภายหลัง กรรมนั้นเป็นกรรมชั่ว เป็นของเผ็ดร้อน มีทุกข์มาก กรรมอันใด ไปสู่มรรค นิโรธ ความดับทุกข์ กรรมนั้น เป็นกรรมเนื้อกรรม เอวังก็มี ด้วยประการฉะนี้
สมเด็จเจ้าสิ้นแล้ว